โอเค มาแล้วสำหรับวิดีโอของใครที่กำลังถักผ้าพันคออยู่นะจ๊ะ แล้วก็เพิ่งจะเป็นมือใหม่ ถักลายอะไรก็ไม่เป็น แต่อยากได้ลายสวยๆ ไว้ถักผ้าพันคอ จะถักนิดอย่างเดียว ถักเพออย่างเดียวลายมันก็จะดูน่าเบื่อเกินไปนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กมากับลายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร <laughs> เออดูวิดีโอเขาก็พูดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะลายตามใจฉันเป็นรูๆด้วยแหละนะคะ โอเค ถ้าอยากได้ลายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันอ่ะขั้นตอนก่อนเริ่มที่อ่าไหมพรม ถ้าไหมใหญ่ขนาดความกว้างเยอะหนานุ่มกันมาเลย ไม่ใช่บางกรอบก็ใช้ ห่วงประมาณเท่านี้ก็ได้นะยี่สิบห่วง อันนี้ยี่สิบห่วงแต่ว่ามันไม่ไม่กว้างมากนะคะ อืมโอเค นี่คือยี่สิบห่วงแต่นี่ไหมเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบหนาๆเป็นทบๆเลยเนี่ย ก็แนะนำให้เพิ่มห่วงเข้าไปหรือใช้ไหมที่หนากว่าเดิมนะคะ โอเค ทีนี้เวลานับห่วง สำหรับลายนี้เราจะต้องการห่วงที่มันหารสามลงตัว จะเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด อะไรก็ได้ ให้หารสามลงตัวนะคะ แล้วบวกเข้าไปอีกสอง สองก็คือข้างหน้ากับข้างหลัง เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันเป็นรูโหวๆนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นใครจะเอายี่สิบสี่ก็ได้ บวกเข้าไปอีกสองเป็นยี่สิบหก หรือใครจะเอายี่สิบเจ็ดบวกเข้าไปอีกสองเป็นยี่สิบเก้า ตามใจเลยสะดวกนะคะ อันนี้อยู่ที่ยี่สิบคือสิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะคะ โอเค ขั้นตอนการถักเริ่มต้นที่ห่วงแรกนะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้ ไม่ถักนะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ถ้าเราถักห่วงแรก บางครั้งมันแน่นเกินไป ผ้าพันคอมันก็จะม้วน ม้วนหน้าม้วนหลังบ้างล่ะ ไม่สวยงามนะคะ ถามว่าทำแบบนี้มันจะม้วนไหม มันก็ม้วนอยู่แหละ แต่ว่ามันก็ม้วนน้อยหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากให้ผ้าพันคอม้วนมากก็ห่วงแรกก็คล้องไปเฉยๆ ไม่เป็นไรไม่ต้องถักจ้ะ โอเค ทีนี้มาดูลาย ใกล้ชิดเห็นไหมเนี่ย โอเค วิธีถักนะคะ จริงๆมันต้องถักนิดใช่ไหม แต่ว่าเราจะ ต้องการให้ลายมันเป็นสามห่วงนะคะ ก็คือจะจะไขว้สามห่วงเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราเอาไม้เสียบสามห่วงปึ๊บ เสียบข้างหลังนะคะ ยกขึ้นนิดนึงบิด แน่เห็นไหม ทีนี้เวลาจะคล้องห่วงนี้ปกติเราคล้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ เปลี่ยนใหม่ คล้องลง แล้วดันขึ้น ดึงออกมา ไม่เห็น เอาใหม่ เสียบงี้นะคะ ปกติคล้องคล้องจากข้างหลังมาข้างหน้าใช่ไหม ถ้าเราพันมือขวาจะคล้องจากข้างหลังมาข้างหน้า แต่ว่าวันนี้เราคล้องจากข้างหน้า ลงข้างล่าง นะคะแล้วเวลาพันก็คือ วนแล้วดึงดึงออกมาตรึบขอยาวหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราดึงไขว้กันเนี่ยเดี๋ยวลายมันจะแน่นเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นดึงห่วงยาวหน่อยโอเคดึงมาห่วงแรกแล้วปั๊บ พันไม้ข้างหน้า ลงข้างล่างหนึ่งที อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องลอดอะไรเลยนะคะพันหนึ่งทีเสร็จเรียบร้อยแล้วลอดกลับไปที่เดิมเหมือนเมื่อกี้ ชึบ อ่า ข้างหน้า ไปข้างหลังนะคะ แล้วดึงออกมาควักออกมา ตรงนี้แหละที่บอกว่า ใช้ให้ระวังนะคะเพราะว่าถ้าดึงแรง หลุดทั้งสามห่วงทีนี้ชีวิตอับเฉาเลยกลับไปทำใหม่ นะคะแต่ว่าถ้าดึงค่อยๆค่อยๆทำเห็นไหมนี่มันค่อยกันแล้วสวยงาม โอเคนะคะ สามห่วงถัดไปเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู ค่อยๆนะจ๊ะไปด้วยกัน อ่าสาวๆหนุ่มๆก็ มืออย่าสั่นแล้วก็ค่อยๆทำเสียบนะคะสามห่วงบิดจึ๊บ ข้างหน้าลงข้างหลัง ควักมันขึ้นมาน้องเอ้ย หนึ่ง ข้างหน้า ลงข้างหลัง อันนี้รอบสองไม่ต้องไม่ต้องสอดเข้าไปนะคะข้างหน้าลงข้างหลังเลยโอเค แล้วก็สอดเข้าไปค่ะแล้วพันข้างหน้าลงข้างหลัง ควักออกมา จึ๊บ ได้แล้วอีกสามอ่ะดึงปลดห่วงออกนะคะ แหมมันยังไม่เห็นเป็นรูหรอกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอถักแถวเพอมันจะเห็นนะคะโอเค ถักต่อไปเรื่อยๆอ่าพี่ปุ๊กจะไปเร็วแล้วนะ ใครตามไม่ทันก็ไปดูตอนย้อนไปดูตอนต้นนะคะ โอเคนี่ก็ว่าจะเร็วแล้วเนี่ยดูดิ หลุดเลยอ่ะโอเคอ่ะหนึ่ง นะคะสอง ควักเข้าไปแล้วพันออก สามอ้าวไม่ไม่ทัน โอเคพันเข้าไป ควักออกมาเป็นสามโอเคสามเสร็จปลดห่วง โอเค ดีนะคะขยับไหมพรมดีๆบางทีเนี่ยไม่ชอบไหมพรมแบบนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละเวลาถักแล้วมันแบบ มันติดน่ะแล้วไหมมันแตก เวลาเลือกไหมพรมอย่าเลือกไหมพรมที่มันแบบมันแตกๆออกมาเพราะว่าเวลาเราถักมันยาก ถักยิ่งถักใหม่ๆอารมณ์เสียได้ง่ายๆโอเค ไปอันต่ออันต่อไปกันเร็ว วิดีโอนี้ท่าทางจะยาวแล้วเนี่ยเพราะว่ามันช้า โอเค ควักอันที่หนึ่ง นะคะพันหนึ่งรอบ โอ้ยมือสั่น ควักอันที่สอง พันอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ควักขึ้นมาจึ๊บ อ่ะตัวใครตัวมันละหลังจากนี้ ทำกันเอาเองนะจ๊ะ โอเค อ่าแล้วก็สำหรับน้องๆที่ถามมานะคะเรื่องขนาดความกว้างของไหมพรมหรืออะไรเนี่ย อ่า อยากให้เวลาเข้ามาที่เพจเนี่ยย้อนกลับไปอ่านที่พี่ๆเขาถามไว้เมื่อก่อนหน้านี้สักก่อน เพราะว่าบางครั้งคำถามมันเดิมๆซ้ำๆกันแล้วก็แบบพี่ปุ๊กเข้ามาตอบสามรอบแล้วอะเออถามคำถามเดียวกันเนี่ยอืม นะย้อนกลับไปอ่านนิดนึงนะน้องนะโอเค <laughs> ไม่ใช่พี่ขี้เกียจตอบหรืออะไรหรอกแต่แบบว่าบางทีพี่พี่กลัวว่าข้อมูลพี่จะสับสนบ้างไงว่าแบบว่าตอบไปไม่สามครั้งไม่เท่ากันอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะอ่ะครั้งที่หนึ่ง ควักออกมา เออ เหมือนจะง่ายแต่ต้องใช้ความอดทนอย่างสูง <laughs> แต่ เพื่อความสวยงามก็นะ นิดหนึ่งน้องเอ้ย อ่ะ หมดแล้วจะหมดแล้วเหลืออีกสามห่วงอ่าเสร็จแล้ว เห็นไหมคะพยายามดึงให้มันพอๆกันนะเส้นมันเท่าๆกันนะคะโอเค อ่ะ นี่สามห่วงสุดท้ายค่ะ โอเคเฮ้ยเสียบไม่เข้า โอเค พอดีพี่บุ๊กใช้ไม้นิดแบบที่มันเป็นห่วงมันก็เลย อ๋อสั้นยาวไม่เท่ากันแล้วมันก็บังคับไม้ลำบาก อ่าจริงๆคือยังทำไม่เก่งอันนี้ทำครั้งแรก <laughs> โอเค อ่ะอันสุดท้ายแล้วนะคะ ว้ายหลุด โอเค ใจเย็นๆค่อยๆทำ โอเค ทีนี้ห่วงสุดท้ายจ้ะ ห่วงสุดท้ายนิกถัดนิกเพอเพอถักเพอนะจ๊ะโอเคถักเหมือนปกติที่เราเคยถักกันอ้าวเสียบไม่เข้าซะงั้นอ่ะ กันไปเรียบร้อยแล้วจ้า สวยไหมยังไม่เป็นรูใช่ไหมแต่เห็นช่องว่างของชีวิตหรือยังโอเคกลับแถวค่ะนะคะกลับแถวเมื่อกี้ถักนิดใช่ไหมแถวนี้ต้องถักอะไร ถูกต้องถักถักถักเพลินนะคะ ห่วงแรกไม่ถักคล้องมันเข้าไม้ไปเลยนะคะ อ่า ชุบให้ไหมพรมอยู่ข้างหน้าถูกต้องไหมโอเค นะคะห่วงที่สองทีนี้ปัญหาจะอยู่กับชีวิตตรงนี้นี่แหละเอาตายแล้วห่วงหลุด ตายแล้วฉัน โอเค อ่าคล้องไว้ก่อนอ่าไหมพรมทำไมมันอยู่ข้างหลังอ่าเอาใหม่ คล้องให้มันมาอยู่ข้างหน้าโอเค ฮ่อ มาชีวิต มึนงงงี้เนี่ยโอ๊ยตายแล้วเอาใหม่ก่อนนะเดี๋ยว เห็นไหมทุกอย่างแก้ไขได้ อ่านี่ถักนิดเพอถักเพอจ้ะ เดี๋ยวจะเงยกล้องนิดนึงดีไหมเนี่ยมองไม่เห็นใช่ไหม โอเค เงยนิดนึงนะคะ เอาละ แถวต่อไปจ้ะห่วงแรกไม่ถักนะคะห่วงแรกคล้องมาเฉยๆ ห่วงสามห่วงนี้เวลาดูนะคะดูใกล้ๆจะชี้ให้ดู มันจะสับสนบางทีมันเห็นตรงนี้ยื่นออกมาอย่าถักห่วงนี้ก่อนให้งุบก็เอ้ยให้ ง้างจากข้างในออกมาจะเห็นห่วงแรกนะคะเพื่อ ว้ายกล้องกระเด็น <laughs> เพื่อถักเพอจ้ะโอเคไม้พี่มันจะ เมื่อกี้ใครแอบเห็นอะไรในบ้านพี่เปล่าเนี่ยโอเค เพอดักเพอนะคะอ่ะ ดึงห่วงแรก แล้วก็ถักเลย อึ๊บเพอหนึ่ง เพอสอง โอ้ยมือสั่นหลุดเอาหลุดเอาเนี่ย เพอสอง จ้ะ แล้วก็เพอสามนะคะ กันเองเนาะวิดีโอพี่ปุ๊กไม่ตัดต่อนะคะอืม โอเค โอเคเอาเพอแล้วจะเอาใหม่ไปไว้ข้างหน้าทำไม โอเคถักเพอไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็กะเอาถ้าอยากได้ความห่างของช่อง เอ่อถ้าอยากได้ความห่างของลายเยอะก็ถักไปสักห้าแถวแต่ก็คือกลับไปกลับ ห้ารอบนะคะแต่ว่าถ้าอยากได้ความกว้างไม่เยอะก็ถักแค่สามรอบก็ได้แล้วก็มาไขว้อย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับให้ดูด้านหน้าเดี๋ยวถักให้หมดแถวก่อนก็แล้วกันเนาะ โอเค ถักกันไปเรื่อยๆ อ่ะไม่เอาละ อ่ะแค่นี้หมดสามห่วงนี้พอละอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมคะว่ามันเป็นรูแล้วใช่ไหม อ่าทีนี้จะมาดูด้านหน้ากันเดี๋ยวขออนุญาตยกกล้องนิดนึง โอเค ดูด้านหน้ากันเห็นไหมคะ นี่คือด้านหน้า อ่า ก็ถักไปเรื่อยๆแล้วลายมันก็จะเป็นแบบนี้นะนะคะ แล้วก็ความยาวของเราก็แล้วแต่นี่ช่วงที่พี่ปุ๊กถักอันนี้จะเป็นหกนะคะ เอ่อมันจะจบด้วยเลขคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ถูกต้อง อ่าถักไปห้าแถวแล้วก็พอแถวที่หกก็ไขว้อีกเหมือนเดิมนะคะนี่ก็ถักไปห้าแถวแล้วแถวที่หกก็ไขว้ นะคะโอเคสำหรับใครที่กำลังพยายามทำผ้าพันคออยู่ก็ ลองเอาลายนี้ไปใช้ดูนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่ามันยากเกินไปเดี๋ยวพี่ไปหาลายใหม่มาให้แล้วก็ เดี๋ยวจะมาสอนให้ดูวันหลังแล้วกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้ใครที่มีคำถามอะไรก็โพสต์ไว้ใน YouTube ก็ได้หรือว่าตามอยู่ในหน้าเพจของเราก็โพสต์ไว้ในหน้าเพจนะจ๊ะแล้วก็ ขออนุญาต กรุณาอย่านำวิดีโอของพี่ไปใช้เพื่อการค้าใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า ทำวิดีโอนี้เพื่อวิทยาทานเท่านั้นนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการนิดค่ะสวัสดีค่ะ